พระมเหสีทรงให้นำสิ่งนี้ขึ้นทูลเกล้าถวายพระเจ้าค่ะ
รอจนครบสิบสี่วัน จึงให้โหรหลวงผูกดวงชะตา แล้วข้าจะตั้งชื่อให้
เป็นพระกรุณาเพคะ
ส่วนเจ้า จะส่งแหวนของข้ามา ไม่ได้แจ้งว่าเจ้าต้องการอะไร
ฉัน หม่อมฉันอยากจะขอพระราชทานอภัยโทษไหมคะ ให้หม่อมฉันอยู่ในตำหนักไม่เห็นเดือนเห็นตะวันหม่อมฉันทนได้ แต่ตอนนี้พระยอดฟ้าเจริญวัยขึ้นทุกวัน หม่อมฉันอยากอยู่กับลูกไหมคะ
ข้ารับปากเจ้าไปแล้ว ก็จะยกโทษให้ตามที่เจ้าขอ เจ้าอยากจะเลี้ยงลูกก็เลี้ยงไป เจ้ายังคงพระยศเป็นพระมเหสี เป็นพระมารดาของพระยอดฟ้า แต่จะให้ข้าไว้ใจเหมือนก่อน คงไม่ได้
แค่ได้อยู่กับลูกก็เป็นพระกรุณาแล้วเพคะ